เหรอยังไม่เห็นส่งมาเลย ทำมาแล้วค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ เลื่อนลงมา ตรงที่มันยังไม่เคยมีไรผมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้แม่เล่นหมู่บ้านโกกะโหลกด้วยใช่ค่ะตลกไหมตอนแรกอ่ะ อ๋อวันนี้ส่งคงส่งมาให้แม่ อ๋อใช่ใช่ใช่อ่ะ เอาเขาว่างๆก่อน เห็นไหมคะ หวัดดีนะคะ อันนี้มันไม่ได้ปลูกผมอันนี้มันไม่ได้ปลูกผมเนอะเขาเรียกว่าย้ายเซลล์ผมมาวางในตำแหน่งที่มันสวยขึ้นได้อ่ะ อันนี้เพิ่งเมื่อคืนนะเสร็จเมื่อคืนนี้นะไม่แพงหนูราคาไม่แพงอันนี้จะเป็นเทคนิคผมยาวอาจจะราคาสูงกว่าหน่อยหนึ่ง ที่ไอ้นี่เลยค่ะ 3M Masterpiece ค่ะ 3M Center ที่ Masterpiece ค่ะ ถามว่าเจ็บไหม ไม่มีเจ็บสักนิดเดียวเลยไม่มีเจ็บไม่มีบวมผิวฉันน่ะ คนถามฉันบอกเจ็บไหมไม่เจ็บไม่บวม นี่เธอนอนได้ปกติเลยไม่เจ็บไม่บวมไม่เป็นอะไรอ่ะ ใช้เวลานานไหมแม่ เข้าไปตอน11 โมงนะ เข้าไปอ่ะนอนหลับตอน11 โมงแล้วก็ ตื่นมาตอนประมาณ5 โมงเย็นอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะฟ้ามืดใหม่ๆ5-6 โมงเย็นอ่ะ เนี่ย ไม่เจ็บพูดจริงๆนะไม่เจ็บไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าหมอเขาก็ยังไม่อยากให้โดนใช่ปะ วางยาค่ะหนูจ๋า วางยาค่ะแล้วก็ มันเหมือนที่เราถามเขาอะนะ ที่เราถามเขาอะ คือเครื่องมือมันแม่นมากเครื่องมือมันกำลังเล็กๆอะ แม่ดึงที่เมื่อวานปลูกผมย้ายเซลล์ผมไม่ใช่ปลูกผมนะย้ายเซลล์ผมมาทำให้ผมหนา มาทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนทรง มันเป็นวิธีเดียวกับการปลูกผมนั่นแหละแต่ว่ามันคือการย้ายเซลล์ผมมาวางในตำแหน่งที่มันสวยขึ้น เนี่ยดูสิผมแน่นไปหมดเลยอ่ะ นี่ยังโดนไม่ได้นะคือเราทำแบบผมยาวเลยอ่ะ หน้าแม่ดูเด็กลงเลยเนี่ยทำแบบยาวอ่ะ ไม่ใช่ทำแบบต่อๆสั้นๆเหมือนผู้ชายนะทำแบบยาว สวยเห็นไหม เธอดูใกล้ๆสิผมมันจะสวยเป็นเส้นๆเลย เนี่ย เดี๋ยวเอา เออมันโอเคอยู่ เนี่ยเธอดูฉันจะเอาแสงส่องให้ดูนะ เนี่ย มันเป็นเส้นไก่เส้นมันเลย แล้วมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรอ่ะ ไม่เจ็บนะเธออย่าว่าฉันเจ็บนะฉันไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่มีความรู้สึกเจ็บอะไรต่ออะไรเลยอ่ะ เออ อย่าเรียกฉันลุงอีกนะเธอฉันไม่ชอบ อย่าเรียกลุงนะ เนี่ยผมก็ยาวเนี่ย ปล่อยผมมาข้างเนี่ยผมก็ยาวแต่ว่ามันไม่ได้สระนะ เพราะว่าเมื่อวานก็จะเอาไอ้นี่มาสระไง เมื่อวานก็จะเอาน้ำเกลือมาสระน้ำแชมพูฆ่าเชื้อสระให้ เธอดูสิ มันไม่ได้เป็นอะไรเลยข้างหลังก็ไม่ได้เป็นอะไรนะเธอไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้เอ๊ะฉันไม่รู้สึกอะไรวะ เนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเธอดูนะทำเมื่อคืนทำไมหน้าฉันไม่บวมอ่ะ เออ หน้าไม่บวม หน้าละมุนกว่าเดิมใช่ก็บอกแล้วว่ามันสวยขึ้นได้ กรอบหน้าชัดดูเด็กได้เห็นไหมมันสวยขึ้นได้โดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายแบบแพงๆอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ให้หลานชายทำไปด้วยเลยคนหนึ่งเห็นไหม หน้าสวยกว่าเดิม เนี่ย สวยเห็นไหม แล้วมันจะยาวขึ้นโหมันก็จะยาวเป็นผมเรานี่แหละ อันนี้ที่ 3M นะคะ 3M Center ที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะทำมาเมื่อวาน แล้วกูก็โกงงกูก็กลัวบวมนะ แต่มันไม่บวมอ่ะ ไม่น่าไม่รับงานจริงๆรับงานอีกวันก็ได้ตังค์เป็นหมื่นๆหน้าเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเธอดูสิ เธอดูสิ กี่ใบเท้าไม่โทรไปปรึกษาดูก่อนไม่กี่บาทหรอกหลานชายฉันจ่ายให้ไม่แพงเนี่ยแล้วมันโดนจริงๆมันโดนได้มันอะไรต่ออะไรได้เลยนะมันไม่ใช่โดนไม่ได้นะ ข้างหน้าเนี่ยเอาข้างหลังมาข้างหลังมันก็ ตรงไหนเอามือจับยังไม่รู้ว่ามันตรงไหนเลยเนี่ย เธอดูสิสวยเห็นไหม ไม่ต้องเอาอะไรมาคาดผมแล้วอะ สวยไหม แม่อย่าเพิ่งจับไม่พูดจริงๆมันจับได้ มันจับได้ แต่ว่า เอายางมัดไว้ก่อน จริงๆวันนี้เขาบอกให้อยู่บ้านตามปกติเลยนะ วันนี้ ให้อยู่บ้านตามปกติเลยนะให้เอาน้ำเกลือมาฉีดชั่วโมงละครั้งแค่นั้นเองอย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยปกติเลยเธอ โอ้ยหวัดดีโรตีบอกว่าสวยครับ ขอบคุณนะเธอนะ แล้วก็ฉันว่ามันไม่แดงด้วยนะ ฉันว่ามันแดงนิดเดียวรู้ถ้าเกิดว่าดูกับตาเนื้อจะไม่แดงด้วยนะ และอีจุดๆเนี่ยที่มันเป็นจุดๆรอยแดงๆเนี่ย เดี๋ยวล้างหมอบอกว่าล้างวันสองวันก็หายหมดแล้วแล้วก็จะไม่มีใครรู้ว่า เราทำอะไรมา ไปทำอะไรมาคะเมื่อวานนี้คือย้ายเซลล์ผมที่ด้านหลังเอามาวางตรงนี้ค่ะที่มันสูงขึ้นไปเอามาวางเลยค่ะ เห็นไหม เอามาวางแล้วก็ ไม่เอาเป็นขวัญลงมานะเอาเป็นธรรมชาติธรรมชาติแล้วพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยว พอมันล้างได้อะไรได้เสร็จปุ๊บมันคือเรื่องปกติเลยใช้ชีวิตปกติเลย ได้อะไรได้ปกติเลยข้างหลังก็ไม่เจ็บเธอ นอนก็ปกตินะเขาบอกให้นอน45 องศาฉันก็นอนราบธรรมดาเนี่ยเอาหมอนมาล็อกตรงนี้หน่อย หนูเข้าไปดูรีวิวมาที่ไหนที่นู่นหรอ หนูถ้าหนูอยากรู้ราคาหนู inbox เข้ามาเดี๋ยวแม่ให้เบอร์เจ้าของถ้าพูดอย่างเงี้ย ราคามันไม่พิเศษ หนู inbox มาเดี๋ยวแม่จะส่งให้ กับ ผู้บริหาร ส่งให้เจ้าของส่งให้ผู้บริหารส่งให้เจ้าของเลย จะได้เป็นราคาพิเศษ ผู้บริหารใหญ่เลยเธอ เธอไม่ต้องไปผ่านคนเล็กคนน้อยไม่ต้องไปผ่านเซลล์ อยากกินน้ำพริกอ่ะ เมื่อวานไม่ได้กินข้าวสักเม็ดเลยเชื่อไหม กินกาแฟไปตอน5 โมงเย็นตื่นมาฉันขอกาแฟกินซดกาแฟเลย แก้วหนึ่งแล้วจะดูสิ ความ มาเลยเดี๋ยวฉันไอ้นี่ให้ ฉันบอกให้ว่าไปติดต่อใครจะได้ราคาพิเศษ พูดจริงๆไปทำงานได้เลยนะเนี่ย พูดจริงผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเธอ เดี๋ยวหาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนี่ ฉันเอาวางตรงไหนวะ ฉัน ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรเยอะเลยเธอ อ้าว แอลกอฮอล์ฉันไปไหนเนี่ย เนี่ย ไม่ได้อะไรเลยเห็นไหม ปกติเลยเธอดูสิชีวิตไม่เจ็บไม่ปวดไม่แสบไม่แดง หน้าสดเป๊ะมะใช่ไม่เขียวไม่บวมไม่เนี่ยไม่บวมบางคนบอกจะบวมไหมแม่ฉันก็ไม่เห็นมันบวมเลยเนี่ยบวมตรงไหนล่ะ ทำเสร็จเมื่อวานอะ ไม่ได้บวมนะเธอ เธอว่าสวยไหม ไปย้ายเซลล์เส้นผมเอามาวางในตำแหน่งที่ เส้นผมไม่มี ฉันว่าหน้ามันดูเด็กเลยอะ ทำกี่ชั่วโมงคะ ทำประมาณ เอาไอเจนทำประมาณ6 ชั่วโมงนะ6 ชั่วโมง เนี่ยฉันยังไม่รู้สึกเจ็บเลยเนี่ย เขาก็บอกว่าเจ็บนิดหน่อยนะพี่อ้วนหมอก็บอกฉันยังไม่เจ็บอยู่ ยังไม่เจ็บเลยเนี่ย ฉันยังไม่รู้ว่าเจ็บยังไงฉันไม่อยากไปจับมันนะแต่ว่าไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ห้ามโดนน้ำกี่วัน วันนี้ก็ไปสระผมเนี่ยวันนี้ก็ไปสระผม จริงๆจริงๆหมอบอกว่าอยู่บ้านก็ได้นะใช้น้ำเกลือฉีดก็ได้นะ ต่อคือผมจริง ไม่ได้เจลไม่ได้ต่อผมเจน เขาเอาย้ายเซลล์ผมเนี่ยตรงที่มันเป็นกระจุกข้างหลังเยอะๆเนี่ยเอามาวางให้มันแน่นข้างหน้า เอามาวางปรับรูปหน้าให้มันลงมาใช่ปะดูสิหน้ามันจะได้กลม ใช่ไหมล่ะ ย้ายเส้นผมดำค่ะ มันมีเขาเลือกเลยค่ะเส้นผมเขาบอกว่าเส้นผมตรงไหนที่มันดำอะค่ะเอาเส้นผมดำข้างหลังก็ไม่เจ็บเธอถอนไปเนี่ยก็เอามือก็ยังไงก็ไม่เจ็บฉันก็ไม่รู้จะเจ็บยังไงเนี่ย ก็เขาบอกว่าจะเจ็บหน่อยๆฉันก็ไม่เจ็บนะ เขาบอกจะบวมฉันก็ไม่บวมนะเธอ หมอเขาอาจจะแบบว่าเขาอาจจะตั้งใจทำมือเบาอ่ะ6-7 คน 6-7 คนเข้าไป ให้น้ำเกลือพลิกตัวหลับเลย พลิกน้ำนอนหลับค่ะ ตื่นมาเสร็จเลยค่ะ ผู้ดูแลมีอยู่ 6-7 คนค่ะมีคุณหมอหนึ่งท่านมีผู้ช่วยมี คนดู ออกซิเจนคนอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย 6-7 คน อยู่ในห้อง ที่ 3M Plus นะคะศูนย์ปลูกผมมาสเตอร์พีซแต่ว่าอันนี้หลายคนจะเรียกปลูกผมไหมแต่ฉันขอไม่เรียกปลูกผมนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยฉันจะเรียกว่าการปรับรูปหน้าละกัน เด็กลงมาปรับรูปหน้า ปรับรูปหน้าให้ดูปรับรูปหน้าให้ดูสวยขึ้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันสวยได้อีกไง เมื่อวานไปทำที่มาสเตอร์พีซมา ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้าไปทำอ่ะ ไม่เจ็บนะเธอเป็กกี้ ฉันไม่เจ็บเลยนะ แต่แม่หน้าเด็กขึ้น แพงไหมคะ เธอเข้าไปใน Masterpiece เธอหาเบอร์ Masterpiece ติดต่อแผนกผมนะแล้วก็ขอคุยกับคุณมิ้น หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้เบอร์คุณมิ้นเนี่ย inbox มาหาฉัน เดี๋ยวฉันจะเอาเบอร์คุณมิ้นให้ แล้วเธอคุยกับคุณมิ้นเอง เธอบอกเลยเป็นลูกสาวแม่อ้วนเพราะคุณมิ้นก็คือลูกสาวแม่อ้วน อยากทำตายยังกลัวเลยค่ะโอ้ ฉันน่ะไม่เจ็บเลยเธอ หนูโชคดีผมหนามาอ๋อ เอ้ยไอเจนฉันก็ผมหนานะเจน เอาดีๆฉันไม่ได้ผมบางนะฉันผมหนามากนะ ขอราคาถูกกว่าแม่อ้วนได้ไหมเข้าไปเลยบอกเลยบอกคุณมิ้นเลย แม่อ้วนก็พอดีพอดีไม่ถูกไม่แพง สถานที่เขาใหญ่เธอแล้วก็ เธอรู้ไหมฉันเป็นคนผมไม่ได้บางนะฉันเป็นคนผมหนามากนะแต่ว่าจริงๆนะคนผมหนานะมันสวยได้อีกไงเธอดูนี่ ข้างหลังฉันไม่รู้สึกเลยว่าโดนดึงมา 2,500 เส้น หน้าผากเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เป็กกี้บอกสวยจริงแม่ดูสาวโอ้พอผมเป็นอย่างนี้มันสาวเลยอ่ะ ผิวใสใช้ครีมรีเทิร์นเลยค่ะผิวใสอ่ะค่ะเนี่ยดูสิ แล้วที่ฉันบอกพวกเธอเห็นไหมว่า ผมที่ปลูกกับหมอพิงกี้อ่ะมันจะพอง ผมมันจะพองตัว มันจะพองมันไม่ได้แบบรีบๆแบนๆนะผมมันจะพอง คือผมมันเป็นผมสาวๆเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้หวีนะผมมันจะพองๆเนี่ย คือตำแหน่งที่เขาเอาผมไปวางเขาไม่ได้เอาไปวางแนบกับหัวอย่างนี้ไง เขาไม่ได้ไปวางแนบกับหัวอย่างนี้เลยเขายกขึ้นมาอย่างนี้ไง เวลานั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมมันก็จะโคนมันจะพองไงเหมือนไดผมใหม่ๆอ่ะ เธอดูสิ เนี่ย แล้วผมที่ได้มานี่คือนี่คือผมที่ปลูกมานะประมาณเนี่ยประมาณเป็นหน้ามาเนี่ยประมาณ5นี่คือผมใหม่นะ เนี่ยเดี๋ยวขอโทษนะ จริงๆมันเนี่ยนี่คือผมใหม่นะนี่ ผมใหม่นะ เขาตัดไปครึ่งหนึ่งเพื่อจะได้รักษาง่ายไง โอ้โห นี่แล้วเธอดูนะ เท่าไหร่ครับแม่ไม่แพงที่แดงๆคือ ที่แดงๆหรอ ที่แดงๆก็คือรอยที่เขาเอาฝังไปอ่ะโถมีแดงอยู่นิดเดียวเอง นิดๆเองเธอ แล้วก็เป็นคราบต่างๆนิดๆเดี๋ยววันนี้ก็ไปล้างออก มันอาจจะมีซึมๆมาตอนเมื่อคืนอะเพราะมันคือการย้ายเซลล์ผมอะที่แข็งแรงนะเลือกเซลล์ที่แข็งแรงที่สุดเพราะว่าการย้ายเซลล์ผมเนี่ยที่มาอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันจะครั้งเดียวในชีวิตนะเธอหมอต้องเก่งจริง หมอต้องเก่งจริงๆเธอแล้วพอเสร็จปุ๊บเครื่องมืออะ เป็นเครื่องมือเรียกว่าทันสมัยที่สุดในโลกนะอยู่กับเขาอะ ผมชิ้นใหม่จะดำใช่ไหมเชื่อว่าดำนะเพราะว่าอย่างนี้หมอเขาไม่ได้รับรองว่ามันจะดำหรือจะหงอกเพราะว่ามันจะเป็นไปตามสภาพเส้นผม แต่ทีนี้ที่เขาย้ายมามันเป็นเส้นดำเพราะฉะนั้นน่ะความดำอ่ะมันจะดำก่อนถ้าอีก10 ปีมันจะงอกอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลไปฉีดเส้นผมไปดูแลไปอะไรเงี้ยฉันก็เชื่อว่ามันไม่น่าจะดำนะ เส้นผมคนน่ะ อายุเยอะมันจะขาวใช่ไหมเส้นผมนี้เส้นผมที่ย้ายมามันก็มีอายุเหมือนกันน่ะ แต่ว่าเขาเอาเส้นดำมาปลูก ก็คงจะอีกหลายปีกว่าจะขาวอะขาวก็ย้อมไม่เป็นไรขอให้ผมแบบว่าได้รูปได้ทรงอย่างนี้ก่อน เนี่ย ทำมาแล้วค่ะ จะไปทันดูมิสยูนิเวิร์สไปทันนี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยเธอถ้ามียูนิเวิร์สจัดพรุ่งนี้ก็ไปได้อะ เนี่ยไปได้ ถ้าจัดพรุ่งนี้นะ ไม่เป็นไรเลย ยูนิเวิร์สต้องสมัครค่ะอ๋อแม่อ้วนไม่ต้องค่ะ โอ้ยคุณหมอไม่เจ็บเธอ พูดจริงๆนะฉันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยอ่ะเธอฉัน มันเพราะว่าหมอเขาพูดอย่างนี้นะหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าหนังหัวบางคนอ่อนแอ นะมันอาจจะมีการเจ็บนิดนึงแต่ว่าเทคนิคของมาสเตอร์พีซเนี่ยปลูกศูนย์ปลูกผมมาสเตอร์พีซเนี่ยมันก็จะเป็นเทคนิคที่ ทำแล้วไม่เจ็บอ่ะอาจจะมีเจ็บอาจจะมีบวมเล็กน้อยแต่ฉันไม่มีเลยอ่ะ เนี่ยไม่เจ็บไม่บวมเลยทำยังไงอ่ะ ไม่เจ็บแล้วก็ไม่บวมเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนะ เดินเข้าไปก็นอนเดินเข้าไป มัน เสียบเข็มกูตรงไหนวะ มันก็เสียบไม่เจ็บเลยนะ พอเสียบเข้าไปปุ๊บเสียบเข็มเข้าไปปุ๊บ แม่หายใจแรงๆ1 2 3ก็หลับไปแล้วอะ แล้วตื่นมาอีกทีก็เสร็จแล้วแม่แม่แม่ เรียกหาหลานชาย พิมพ์ไปไหนพิมพ์เรียกพิมพ์มาเร็ว ตื่นมาก็เหมือนคนปกติเลยนะ มีเบอร์นิดๆ 5% พิมพ์เรียกพิมพ์มาเร็วพี่หลานชายลูกพี่มุกอะ เอาหลานชายปลูกได้เลย เนี่ย สวยเนาะ ดูสิ สวยเลยอะดูเป็นคนมีผมมาดูไม่แก่ แม่รู้หรือยังบอสเตรียมบัตรให้แม่สองใบยังไม่รู้เลยเขายังไม่ได้อะไรมาเลยอ่ะ โอ้ ไปได้เดี๋ยวเขาเตรียมใบก็ไปได้ค่ะสองใบค่ะ ไปดูมิสยูนิเวิร์สค่ะ โอ้มิสยูนิเวิร์สนี่ สายแสงหลายคนนะ วีนาฉันว่าวีนายังไงก็เข้าห้ามันสวยนะเธอ ฉันไม่อยากให้ใครไปว่านาง บูลลี่นางว่านางคือเด็กไทยคนหนึ่งอะ กาแฟค่ะในแก้วคือกาแฟค่ะแต่ข้างแก้วนี้หน้าอาจารย์เบียร์ค่ะ ข้างแก้วในหน้าอาจารย์เบียร์ กาแฟกระโถนของอาจารย์เบียร์ค่ะ เดี๋ยวเลขาคงส่งบัตรมาให้แม่ได้เลยค่ะ ยังไม่เห็นนะ แต่ไปค่ะละเชื่อไหมจริงๆฉันไม่ลางานแบบนี้นะ ฉันไม่ลางานนะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะฉันถ่ายละครจะให้คิวละครทั้งวัน แล้วเที่ยวนี้ฉันบอกละครว่าฉันขอเข้าบ่ายสองนะช่วยฉันหน่อย เขาโอเค เพราะว่าจะไปดูบ่ายโมงก่อนแล้วบ่ายสองค่อยวิ่งถ่าย กินหมดแก้ว โอ้ฉันเป็นคนกินกาแฟสองแก้วเลยค่ะ กินสองแก้ว เมื่อวานอยู่กาแฟมากไปเขาให้อดอาหารก่อนใช่ปะ8 ชั่วโมงใช่ไหมไปเนี่ย8 ชั่วโมงก็ไม่ได้ไม่อดอาหาร8 ชั่วโมงไง อดน้ำอดอาหารพอไปถึงก็ทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นเสร็จแล้วก็เขาก็ถ่ายรูปไปดูแล้วก็เอาเข้าห้อง พอเข้าห้องเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าห้องแบบปลูกผมอะย้ายเซลล์ผมอะมันจะมีสองตอนนะเธอ คือเขาจะให้เรานอนคว่ำแล้วก็ดูเส้นผมที่แข็งแรงแล้วก็ใหญ่ที่สุดด้านหลังเพราะเขาบอกผมบริเวณเนี้ยมันจะเป็นผมที่แข็งแรงที่สุดใช่ไหม โค้งพระจันทร์ตรงเนี้ยตรงเลยต้นคอขึ้นมาตรงเป็นโค้งๆอ่ะเขาจะเอาเส้นดำแล้วก็เส้นแข็งที่สุดอ่ะ เส้นดำและเส้นแข็งแรงที่สุดเอาออกมา 2,500 เส้น แล้วก็เอามาเรียงตามจุดต่างๆด้านหน้าที่เราดีไซน์แล้วก็ปลูกกันไว้ เธอดูสิผมฉันออกมาสวยเลยเธอ ที่ 3M Plus Masterpiece นะคะไม่เจ็บเธอ อ๋อ พี่ณวัฒน์พูดในไลฟ์เลย อ๋อ ไปสิ ไปให้กำลังใจพี่ณวัฒน์ โธ่ พูดจริงๆ นะ พูดจริงๆ นะโธ่ ฉันน่ะเห็นเด็กหน้าผากสวยๆ อ่ะ มันเด็กดาราเนี่ย ดาราเด็กๆ ฉันกล้าพูดว่าทั้งวงการปลูกผมหมด คือเดี๋ยวไม่ใช่ปลูกผม ทั้งวงการเขาเรียกว่า ทั้งวงการเขาเรียกว่า เอาอะไรปรับไรผมหมดเลย ปรับไรผมให้มันเรียงไว้ที่มันเหมาะสมอะ ทุกคนเลย ผู้ชายก็ทุกคน ผู้หญิงก็เกือบทุกคนเลย นอกจากเด็กๆ ที่มันยังสวยๆ อยู่ พอ 20 กว่าปักไรผมหมดเลย เธอดูสิ มันถึงสวยหมดเลย นี่มันต้องสระใช่ไหม พอสระปุ๊บความเข้มตรงขอบมันจะหายไปอีกนะ ตอนนี้มันยังมีแดงๆ อยู่ จะขนาดมีแดงๆ ยังสวยเลย เธอเห็นไหม